ควรสวดมนต์บทไหนดีคะ
การสวดมนต์เป็นค่านิยมทางสังคมที่เรารับสืบทอดวิธีการปฏิบัติที่ถูกส่งต่อมาจากคนรุ่นเก่านั่นหมายถึงว่าศาสนาในอดีตได้สร้างรูปแบบของการปฏิบัติกิจทางศาสนาผ่านวิธีการสวดมนต์แล้วเป็นการแสดงออกถึง การทำกิจ ทางศาสนาของพุทธศาสนิกชนที่รู้สึกว่าถ้าเราได้สวดมนต์แล้วมันคือการทำกิจของพุทธศาสนิกชนที่ดี แต่พระอาจารย์อยากจะให้เข้าใจว่าการสวดมนต์โดยจริงๆแล้วเนื้อแท้ของหลักคำสอนที่มีมาในหลักคำสอนที่พระองค์ตรัสสอนมาเนี่ย ไม่มีการบัญญัติให้ มีการสวดมนต์ในกิจทางศาสนา สำหรับชาวพุทธที่จะต้องปฏิบัติอย่างนั้นเมื่อไม่มีกิจทางศาสนาที่จะให้ชาวพุทธปฏิบัติฉะนั้นการสวดมนต์ ที่จะต้องสวด จึงยังไม่ใช่สาระสำคัญที่เราจะนำมาสู่การสวดแต่ถ้าหากเราเคยสวดนะพระอาจารย์ก็อยากจะแนะนำวิธีการสวด ที่เป็นการสวด ที่มีมาในแบบวิธีทางพระพุทธศาสนาหรือพูดง่ายๆว่า แบบวิธีที่พระพุทธองค์วางหลักการไว้ให้เราได้ปฏิบัติในกิจนี้กิจของการสวดนี้ก็คือ พระอาจารย์ใช้คำว่าการสวดหรือการประกาศพระปริตร ซึ่งก็มีรัตนปริตร อาตานาติยปริตร ขันธปริตร ปริตรทั้งสามนี้ เป็นบทที่เราสวดประกาศแล้วจะเกิดผลรองรับ ในชีวิตของเราในทางที่ดี และการสวดก็ควรจะเป็นการสวดด้วยบทภาษาไทยเพราะถ้าเราสวดด้วยบทบาลีแล้วไม่ได้เข้าใจเนื้อหาของบทสวดนั้นการสวดก็ไม่ก่อให้เกิดผล การสวดที่ไม่ก่อให้เกิดผล ก็ทำให้เรา เสียประโยชน์จากการสวดในแต่ละครั้งฉะนั้น บทรัตนปริตร อาตานาติยปริตรขันธปริตรสามบทนี้เป็นบทที่เราจะต้อง เรียนรู้วิธีการสวดเพื่อ หวังอาศัยประโยชน์จากการสวดนั้นเข้ามาภายในชีวิตของตนเองแยกคำว่าสวดมนต์กับสวดพระปริตรออกจากกันแล้วเลือกที่จะ ยึดถือเอาส่วนของการสวดพระปริตรนี้ไว้เป็นสาระสำคัญ
บางคนบรรลุธรรมได้จากการ สวดสาธยายธรรมแล้วมันไม่ใช่สวดมนต์หรอคะพระอาจารย์
การสวดสาธยายธรรมมันคือการสวดด้วยความเข้าใจในเนื้อหาแห่งการสวดแล้วการสวดนั้นเป็นลักษณะของการสวดในลักษณะที่เรียกว่าการท่องบนทรงจำแล้วพิจารณาเนื้อหาแห่งธรรมนั้นให้เกิดความกระจ่างแจ้งแต่ปรากฏว่าบทสวดที่เราสวดกันอยู่ในเวลานี้เป็นบทสวดที่เราไม่ได้เข้าใจเนื้อหาของบทสวดเลยและการที่เราไม่ได้เข้าใจก็ไม่เกิดการเพ่งพินิจในธรรมจนเข้าไปถึงความรู้ในบทธรรมนั้นอย่างแจ่มแจ้งได้ การสวดมนต์แล้วได้รับผลตอบสนองในทางที่ดีจนกลายเป็นค่านิยมเพื่อที่จะสวดกันและมีการชักชวนกันสวดถามว่าการสวดมนต์นั้นส่งผล ต่อการอำนวยผลตอบสนองของเราหรือไม่ พระอาจารย์ก็จะบอกว่ามันก็สามารถส่งผลได้เพราะว่าการสวดมนต์ด้วยจิตที่ตั้งมั่นมันก่อให้เกิดสมาธิแต่อย่าลืมว่าสมาธิประเภทนั้นไม่ใช่สมาธิที่พระองค์สรรเสริญแล้วชีวิตเราไม่ใช่มีชีวิตเพียงเพื่อที่จะ สวดให้ได้รับผลตอบสนอง ในสิ่งที่เราต้องการไปตลอดทั้งชีวิตแต่หมายถึงการสร้างสติปัญญาดับทุกข์ให้กับตัวเราเอง ฉะนั้น บทมนต์จึงไม่ใช่วิธีการ ในหลักการทางพระพุทธศาสนาถึงแม้การสวดนั้นจะอำนวยผลตอบสนองให้ได้ก็จริงแต่เป็นผลที่พระพุทธองค์ไม่ได้ต้องการให้เราเอาชีวิตไปฝากไว้กับบทสวดเหล่านั้นเพราะชีวิตเรามันสามารถพัฒนาตนเองได้ไปถึงขั้นที่เรียกว่าสติปัญญา เข้าถึงความดับทุกข์ได้ภายในตัวเราเอง การที่มีคนบอกผลอานิสงส์ของการสวดว่าได้รับผลแบบนั้นแบบนี้ จริงๆได้มาจากสมาธิที่เรา สวดในระหว่างนั้น ตัวบทสวดเองบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้แยกแยะให้เห็นว่าการสวดที่นำมาซึ่งผล ได้รับการตอบสนองตามที่เราต้องการแล้วเราก็หยุดอยู่เพียงแค่การเห็นผลตามที่เราต้องการแต่เราไม่ได้เห็นว่าในบทสวดนั้นมันมีโทษตามมาด้วย การที่เราสวดบทสวดที่ให้ผลตอบสนองกับเราแล้วไม่ได้เห็นว่ามันมีโทษตามมานี่คือปัญหาของผู้สวดที่บางทีบทสวดนั้นนั่นเองทำให้เขาเกิดภาวะที่มันไม่ดีในชีวิตของเขา ในภายหลัง พระอาจารย์เคยเห็นคนที่อยู่กับการสวดมนต์แล้วเกิดภาวะ ควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะบทสวดแต่ละบทมันส่งผล ในการที่จะดึง ดวงจิตดวงใจบางดวงเข้ามาแฝงเร้นตามบทสวดที่เราได้สวดไปซึ่งนั่นคือการสวดด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจของผู้สวดเอง เมื่อมีการอำนวยผลจากอำนาจของการสวดโดยมีวิถีของผู้แฝงเร้นในบทสวดมนต์นั้นเข้ามาสู่การสร้างผลอำนวยการตอบสนองให้กับเราและสมาธิที่เราได้ ทำขึ้นในขณะที่สวด เขาส่งผลดีแล้วเขาก็ส่งผลร้ายในภายหลังคือการเขาจะเกิดการแฝงเร้นและควบคุมภายในตัวเรานี่แหละคือปัญหาที่จะตามมาแต่บทพระปริตที่พยานสอนเนี่ยจะเป็นการสวดเพื่อคลายสัญญาณการควบคุมแฝงเร้นจากคนที่เคยสวดมนต์มา ให้ออกไปจากร่างกายแล้วอยู่ในภาวะเป็นปกติภายในชีวิตของตัวเอง ดังนั้นพระปริตกับบทสวดมนต์จึงให้ผล ที่แตกต่างกันไม่ได้เหมือนกัน